ค่ะ อะไร ชื่อสมทรงนาแสงทองนะคะ ชื่อทางธรรมพ้นทุกข์ค่ะ วันนี้ แบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะสอบ ก็ขอ สอบแล้วกันนะคะคือเลื่
ทำไมเสียงมันไม่ค่อยชัดป้าเอาจ่อปากให้พอดีพอดี
อนชั้นค่ะ
เลื่อนชั้นจากชั้นไหนไปชั้นไหนอ่ะ
คือ จะขอเลื่อนชั้นนะคะ จาก อริยปัญญาตรี7 ปีนะคะ ปีที่4ค่ะ ขอเลื่อนเป็นชั้นปีที่5ค่ะ
อ้าวเชิญ
ก็จะพูดถึงนะคะ เมื่อย้อนอดีตเมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะ ที่ได้ ป่วยหนักนะคะ ก็ นี่โอกาสดีก็จะมาขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านค่ะที่ได้ต่อ ท่านอาจารย์ด้วยค่ะ ท่านอาจารย์เป็นผู้ให้ชีวิตใหม่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้บำเพ็ญเต็มที่แล้วก็สุขภาพแข็งแรง กว่าเดิมมากที่สุดหลายเท่าเลยค่ะ ก็คือ สรุปแล้วก็คือตายหลายรอบแล้วค่ะตอนนี้ก็ขอตายอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันถ้าเผื่อว่ามันไม่รอดจริงๆแต่ว่าไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็มีความสุขทุกอย่าง ความสุขในโลกุตระค่ะที่ได้มาบำเพ็ญแล้วก็เห็นธรรมะจากเรียนธรรมะที่ เป็นพุทธะที่แท้จากท่านอาจารย์ค่ะจาก พ่อท่านสัพพนะโพธิรักษ์ที่เป็นผู้ริเริ่มที่รู้จักท่านก่อนนะคะ ก็ตั้งแต่นั้นมา แล้วก็ได้ ทุกวันนี้ก็เรื่องอาหารการกินนี่นะคะ ก็ พัฒนาขึ้นได้มากค่ะ จากที่ว่า ลดละเลิกที่เมื่อก่อนนี้ก็เรื่องเนื้อสัตว์อย่างง่ายดายแล้วก็ เคยชอบแบบประเภทเส้นหรือประเภทอะไรทุกอย่างนะคะ แต่ทุกวันนี้ชนะหมดแล้วค่ะ คือไม่มีความรู้สึกว่าจะต้อง จะต้องเห็นเส้นแล้วจะต้องอดไปได้ประมาณนี้เมื่อกี้อันนี้ทำได้ แม้แต่ทุกวันเห็นนะคะ เห็นแล้วก็มีความรู้สึกเฉยๆค่ะก็เหมือนกับเรื่องเนื้อสัตว์อะที่ ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียดายเขาอะไรเงี้ย ก็เลยนึกย้อนไปถึงก่อนนู้นเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเข้าค่ายก็ ตัดง่ายค่ะ เป็นคนตัดง่ายมากแต่เวลาถ้าหลงมันก็หลงไปช่วงระยะหนึ่ง ก็ทุกวันนี้ก็ จะขอบำเพ็ญนะคะคือว่าติดตามธรรมะจากท่านอาจารย์หมอเขียวนี้คือได้เปรียบเทียบกับธรรมะข้างนอกมันต่างกันอย่างกับคนละโลกเลยนะคะที่ได้ศึกษามาก็เป็นคน ไม่ทิ้งวัดค่ะตอนนี้วัดเหล่านั้นก็ขออยู่บันทึกอยู่ในใจก็มาขอปฏิบัติที่วัดหมอเขียวกันแล้วกันนะคะเป็นที่สุดท้ายค่ะแล้วสุดท้ายนี้ก็ขอบอกพี่น้องทุกท่านนะคะคืออยู่สวนป่านาบุญ3ค่ะประทับใจมากที่ได้วิชาความรู้มากมายจากพ่อไก่แม่ไก่ทุกท่านแล้วก็พี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านตอนนี้ก็ ที่มาเข้าไปนั้นก็เป็นคนที่4ตอนนี้ก็ตามมาด้วยคนที่5ที่6แล้วนะคะก็จะเป็นแรงเหนี่ยวนำที่จะพาพี่น้องเข้ามาเป็น10เลยนะคะอนุโมทนาค่ะสาธุค่ะ พูดได้มีอะไรจะถามไหมคะ
ดีพูดเองเลยดี <laughs> ท่านจะถามจะแสดงความคิดเห็นไหม อ้าวท่านใดเห็นควรให้ผ่านยกมือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวสาธุ
ขอบพระคุณค่ะ
อ้าวป่า สาธุ อ้าวเชิญไปต่อไปเชิญ สาธุ
ค่ะกราบคารวะลุงหมอค่ะเจริญ